สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้า กับช่องกิ่งแก้วพาแซ่บจ้า มื้อนี้เฮาสิพามากินส้มพี่น้อง บ่ได้กินข้าว บ่ได้กินตำบักหุ่ง กินส้ม ส้มหมากส้มมอพี่น้อง แต่แซ่บ ส้มมะขาม มะขามนำ ผัก อันนี้ผักมากิน โอ้ย หอม ผักกะแยง ผักกะแยงบ้านเฮาอะพี่น้อง หอมๆ ซื้อเพิ่นมามื้อเช้าหั่น เพิ่นว่าเอามาแต่บ้าน หอมหอม ส้มหมากส้มมอพี่น้อง เบิ่งแจ่ว เฮ็ดแจ่วปลาแดก ใส่หัวหอม ใส่ข้าวคั่ว ส้มมอก่อน คำแรก เบิ่งเสียง ฟังเสียง น้ำลายแตกก่อนละพี่น้องเอ้ย
แม่ดูสิ อยากกินส้มหน่อย
เออ เดี๋ยวแม่เอาให้กิน นี่พี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง บ่ได้กินแต่โดนละ ไปฮอดตลาดมื้อเช้านี่ ตลาดอาหารป่า แซ่บพี่น้อง กินผักกะแยง หอม มะขาม มะขามยามนี่มันแก่แล้วพี่น้อง มันเป็นเม็ดล่ะ บ่มีมะขามอ่อนล่ะ คุย โอ้ ซอยหอมใส่หลายๆ ใส่ข้าวคั่วหลายๆ พี่น้อง หอม ส้ม หมากส้มมอ กินยามเกี่ยวข้าวพี่น้อง ยามนี่แหละ ยามกำลังสิเกี่ยวข้าวแล้วบ้านเฮานี่ มาเด้อ มากินนำกัน มีปลาแดกพร้อมเด้อพี่น้อง ปลาแดกเป็นโตอยู่แค่นี้ สุดยอด แซ่บคักเลยพี่น้อง บ่ได้กินแต่โดนแล้ว จักปีแล้วบ่รู้ นับบ่ได้ละ ซดหัวหอม สมัยบ้านเฮา เว้าผิดเว้าถูก สมัยยังอยู่บ้าน ไปเกี่ยวข้าว หมากส้มมอนี่แหละพี่น้อง กินส้ม กินข้าวแล้วก็ยามใกล้สิลงตอนบ่าย หมากขาม ลองเบิ่ง อันนี้ต่อนปลาแดกเด้อพี่น้อง แซ่บบ่ เบิ่ง มันจะแซ่บบ่พี่น้อง สุดยอด ใส่หัวหอมหลายๆ ปลาแดก มะขามส้มส้ม ส้มเป็นตาหน่าย ใส่หัวหอมหลายๆ อุ้ยใส่ มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกันยามบ่าย น้ำปลาแดกพี่น้อง ส้มแข้วสุดยอดเลยพี่น้อง ของแซ่บบ่ได้กินโดน แซ่บพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะจ้า พ้อกันคลิปหน้า จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ